สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อุ้ยเซจะชวนไปชมน้ำวนนารุโตะที่จังหวัดโทคุชิมะกันค่ะจุดที่ชมจะอยู่ใต้สะพานนารุโตะค่ะ 現というものですね今ね右手かと左にいるお客様から見て右から左選手から後ろに向かって海水がどんどん流れ込んできているのがお分かりいただけると思います。 ที่นี่ของฝากขึ้นชื่อคือหัวหอมใหญ่ค่ะลองซื้อไปทานกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ